บุคลิกภาพมารยาทในการเดิน หนึ่ง. การเดิน สอง. การเดินผ่านผู้ใหญ่ บุคลิกภาพในการนั่งเก้าอี้
การไหว้มี สาม ระดับ ระดับที่ หนึ่ง การไหว้พระสงฆ์ ประนมมือให้ปลายนิ้วจรดส่วนบนของหน้าผาก หรือหัวแม่มือจรดระหว่างคิ้ว ระดับที่ สอง การไหว้ผู้ใหญ่ ประนมมือให้ปลายนิ้วชี้จรดระหว่างคิ้ว โดยถอยเท้าข้างที่ถนัด พร้อมยกมือขึ้นไหว้ ระดับที่ สาม การไหว้บุคคลทั่วไปรวมทั้งผู้ที่อายุเท่ากัน ประนมมือขึ้น ให้ปลายนิ้วจรดปลายจมูก
บุคลิกภาพในการนั่ง การนั่งท่าเทพธิดา
การนั่งท่าพับเพียบ